EP1978 คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 5055/2567 บริษัทลอลิง โจทก์ นางสอเสือกับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยที่ 1 ชำระเงิน 409,216 บาท พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 8.0562 ต่อปี นับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่า จะ ชำระเสร็จแก่โจทก์ หากไม่ชำระหรือชำระไม่ครบถ้วน ให้จำเลยที่ 2 ชำระหนี้ดังกล่าวแทน จำเลยทั้งสอง ขาดนัดยื่นคำให้การ ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยที่ 1 ชำระเงิน 15,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตรา ร้อยละ 5 ต่อปี ของต้นเงินดังกล่าว นับแต่วันฟ้อง วงเล็บ ฟ้องวันที่ 10 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ หากจำเลยที่ 1 ไม่ชำระ ให้จำเลยที่ 2 ชำระหนี้ดังกล่าว แก่โจทก์แทน และให้จำเลยทั้งสองใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์ โดยกำหนด ค่าทนายความ 10,000 บาท เฉพาะค่าขึ้นศาลให้ใช้แทนเท่าทุนทรัพย์ที่โจทก์ชนะคดี คำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีให้เป็นพับ โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 4 แผนกคดีผู้บริโภคพิพากษาแก้เป็นว่า หากจำเลยที่ 1 ไม่ชำระหนี้ ให้จำเลยที่ 2 ชำระแทนเป็นเงิน 10,000 บาท โดย ไม่ต้องรับผิดชำระดอกเบี้ย นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ โจทก์ฎีกา โดย ศาลฎีกาแผนกคดีผู้บริโภคอนุญาตให้ฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีผู้บริโภควินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเบื้องต้นรับฟังได้ว่า เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2561 จำเลยที่ 1 ทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์กับโจทก์ในราคา 1,598,688 บาท ผ่อนชำระเป็นงวด งวดละ 22,204 บาท รวม 72 งวด เริ่มชำระงวดแรกวันที่ 3 มกราคม 2562 งวดต่อไปชำระทุกวันที่ 3 ของทุกเดือน โดยมีจำเลยที่ 2 ทำสัญญาค้ำประกัน แต่จำเลยที่ 1 ชำระค่าเช่าซื้อให้โจทก์เพียง 18 งวดเป็นเงิน 399,672 บาท โดยผิดนัด ตั้งแต่ งวดที่ 19 ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2563 เป็นต้นไป โจทก์บอกกล่าวการผิดนัดไปยังจำเลยที่ 2 ร่วงพ้นกำหนด 60 วัน นับแต่วันที่จำเลยที่ 1 ผิดนัด โดยโจทก์กลับเข้าครอบครอง รถยนต์ที่เช่าซื้อ เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2563 และนำออกประมูลขายได้ในราคา 830,000 บาท คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ ซึ่งได้รับอนุญาตให้ฎีกาว่า จำเลยทั้งสอง ต้องรับผิด ในค่า ขาดราคาหรือไม่เพียงใดเห็นว่า แม้สัญญาเช่าซื้อ ข้อ 14 จะระบุว่า จุดจุดจุด หรือสัญญาสิ้นสุดลง ไม่ว่าด้วย กรณีอื่นใดก็ตาม และเจ้าของ ได้กลับเข้าครอบครองรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วจุดจุดจุด แต่เมื่อโจทก์และจำเลยที่หนึ่งต่างสมัครใจ เลิกสัญญาเช่าซื้อต่อกันโดยปริยาย อันเป็นผลให้ คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายไม่มีสิทธิ์และหน้าที่ ตามสัญญาต่อกันอีก โจทก์จึงไม่อาจอาศัยข้อตกลงตามสัญญาเช่าซื้อเรียกร้อง ค่าขาดราคาจากจำเลยที่หนึ่งได้ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 4 วินิจฉัยว่า โจทก์และจำเลยที่หนึ่ง ต่างสมัครใจเลิกสัญญาต่อกันโดยปริยาย โจทก์ย่อมไม่มีสิทธิ์เรียกค่าขาดราคาอันเป็นค่าเสียหายตามข้อตกลงในสัญญาเช่าซื้อได้นั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้น อันหนึ่ง เมื่อโจทก์และจำเลยที่หนึ่ง ต่างสมัครใจเลิกสัญญาเช่าซื้อต่อกันโดยปริยาย แต่กรณีเช่นว่านี้ ไม่มีกฎหมายบัญญัติถึงผลของการเลิกสัญญา ที่จะยก มาปรับคดีได้ จึงต้องวินิจฉัยโดยอาศัยเทียบเคียงประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 391 วรรคหนึ่ง ที่บัญญัติถึง การเลิกสัญญาที่คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งได้ใช้สิทธิ์เลิกสัญญา อันเป็นบทกฎหมาย ที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 4 ดังนั้น โจทก์และจำเลยที่ 1จำต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งได้กลับคืนสู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 391 วรรค 1 ซึ่ง เฉพาะการส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนแก่โจทก์นั้นเนื่องจาก รถยนต์ เป็นทรัพย์ที่เสื่อมสภาพ และเสื่อมราคาไปตามกาลเวลาและการใช้งาน การกลับเข้าครอบครองรถยนต์ที่เช่าซื้อของโจทก์กรณีเช่นนี้ เห็นได้อยู่ในตัวว่า ไม่อาจทำให้โจทก์กลับคืน สู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิมได้เหมือนดังเช่นขณะทำสัญญา ดังนั้น เพื่อให้โจทก์ได้กลับคืน สู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิม ได้ใกล้เคียงกับขณะทำสัญญาเท่าที่พอจะเป็นไปได้ จำเลยที่ 1ต้องชดใช้ ค่าเสื่อมราคาของรถยนต์ที่เช่าซื้อให้แก่โจทก์ ในข้อนี้ แม้พยานหลักฐานของโจทก์จะ ไม่ได้ความชัดเจนว่า รถยนต์ที่เช่าซื้อเสื่อมราคาไปเพียงใด แต่ปรากฏตามสัญญาเช่าซื้อว่า รถยนต์ที่เช่าซื้อ เป็นรถใหม่ มีราคาเงินสด ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 1,299,532 บาท 71 สตางค์ หักเงินดาว ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 13,103 บาท 74 สตางค์ คงเหลือราคาเงินสดเป็นเงิน 1,286,428 บาท 97 สตางค์ จำเลยที่ 1ชำระ ค่าเช่าซื้อไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มมาแล้ว 373,525 บาท 20 สตางค์โดย ครอบครองใช้สอยรถยนต์ที่เช่าซื้อรวมแล้ว ประมาณ 1 ปี 10 เดือน ปรากฏตามใบตรวจเช็คสภาพรถยนต์ว่า มีการใช้งานเป็น ระยะทาง 32,299 กิโลเมตร จึงเห็นสมควรกำหนดค่าเสื่อมราคาของรถยนต์ที่เช่าซื้อ ให้แก่โจทก์เป็นเงิน 30,000 บาท และเมื่อค่าเสื่อมราคาที่กำหนดให้นี้เป็นหนี้เงิน โจทก์จึงมีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยผิดนัดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 224 ที่ใช้บังคับในขณะยื่นฟ้อง และที่แก้ไขใหม่ตามลำดับ นับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ แต่เนื่องจากโจทก์ฎีกาขอดอกเบี้ยมาในอัตราร้อยละ 5 ต่อปี ดอกเบี้ยนับแต่วันฟ้องถึงวันที่ 10 เมษายน 2564 จึงกำหนด ให้ใน อัตรา ร้อยละ 5 ต่อปีตามที่ขอ เมื่อรวมกับ ค่าขาดประโยชน์ 15,000 บาท ซึ่งยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้ว จำเลยที่ 1 ต้องรับผิดชำระเงินแก่โจทก์ทั้งสิ้น 45,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 5 ต่อปี นับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ทั้งนี้ ดอกเบี้ย นับตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2564 ให้ปรับเปลี่ยนลดลงหรือเพิ่มขึ้น ตามพระราชกฤษฎีกา ซึ่งออกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 7 บวกด้วยอัตราเพิ่มร้อยละ 2 ต่อปี ส่วนจำเลยที่ 2 นั้น เนื่องจากค่าเสื่อมราคาที่โจทก์มีสิทธิ์ได้รับตามที่วินิจฉัยมาข้างต้น เป็นค่าเสียหายที่จำเลยที่ 1 จะต้องชำระเพื่อให้โจทก์ได้กลับคืนสู่ฐานะ ดังที่เป็นอยู่เดิมภายหลังจากการที่สัญญาเลิกกันแล้ว เมื่อโจทก์บอกกล่าวการผิดนัดไปยังจำเลยที่ 2ล่วงพ้นกำหนด 60 วัน นับแต่วันที่จำเลยที่ 1 ผิดนัด จำเลยที่ 2 จึงหลุดพ้นจากความรับผิดในส่วนนี้ ตาม ประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา 686 วรรค 2 คงต้องรับผิดเฉพาะ ค่าแต่ค่าขาดประโยชน์เป็นเงิน 10,000 บาท ตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 พิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำเลยที่ 1 ชำระเงิน 45,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 5 ต่อปี นับแต่วันฟ้องวงเล็บฟ้องวันที่ 10 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยให้ปรับเปลี่ยนลดลง หรือเพิ่มขึ้น ตามพระราชกฤษฎีกาซึ่งออกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 7 บวกด้วยอัตราเพิ่ม ร้อยละ 2 ต่อปี แต่ไม่เกินอัตรา ร้อยละ 5 ต่อปีตามที่โจทก์ขอ นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 ค่าราชธรรมเนียมชั้นฎีกา ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 391 เมื่อคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งได้ใช้สิทธิ์ เลิกสัญญาแล้ว คู่สัญญาแต่ละฝ่ายจำต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งได้กลับคืนสู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิมแต่ทั้งนี้ จะให้เป็นที่เสื่อมเสียแก่สิทธิ์ของบุคคลภายนอกหาได้ไม่ มาตรา 391 วรรค 2 ส่วนเงิน อันจะต้องใช้คืนในกรณีดังกล่าว มาในวรรคต้นนั้น ท่านให้บวกดอกเบี้ยเข้าด้วยคิดตั้งแต่เวลาที่ได้รับไว้ มาตรา 391 วรรค 3 ส่วนที่เป็นการงานอันได้กระทำให้และเป็นการ ยอมให้ใช้ทรัพย์นั้น การที่จะชดใช้คืน ท่านให้ทำได้ด้วยใช้เงินตามควรแห่งค่าการนั้นๆหรือถ้าในสัญญามีกำหนดว่าให้ใช้เงินตอบแทน ก็ให้ใช้ตามนั้น มาตรา 391 วรรค 4 การใช้สิทธิเลิกสัญญานั้น หากกระทบกระเทือนถึงสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายไม่